สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และ FC บอสโจ และขอขอบคุณ FC ส.โรจน์อุบล สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องซุปเปอร์สตาร์น้อยของเราคืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สำหรับเมื่อคืนนี้น้องก็ได้ไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี พ่อพ่อแม่แม่และ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงและ FC น้องอุ๋งอิ๋ง ก็ได้เดินทางมาชมให้กำลังใจหมอลำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ซุปเปอร์สตาร์น้อยเราก็อยู่ในวงนี้ และน้องก็ได้นำเสื้อของน้องไปจำหน่ายในช่วงตอนเย็นๆ ทำให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้เดินทางมาซื้อสนับสนุนกับน้องด้วยมือตัวเอง พร้อมกับน้องก็ได้เซ็นชื่อบนเสื้อที่ FC และพ่อพ่อแม่ได้ซื้อไปให้ด้วย เมื่อแสดงเสร็จจากจังหวัดอุดรธานี น้องก็ได้เดินทางกลับบ้านหนองคู อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อมาพักผ่อนในวันที่ 29 คือวันนี้ และพรุ่งนี้เช้า น้องและคณะรถตู้คงจะเดินทางเข้า กทม. และปริมณฑลเพื่อไปทำการแสดงบริเวณที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ตั้งแต่วันที่ 1 เป็นต้นไปประมาณ 10 วัน ถ้าพ่อพ่อแม่แม่ FC ของน้องที่อยู่ใกล้บริเวณที่ทำการแสดงก็ขอเรียนเชิญนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้แค่นี้ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม